ในอุเทศว่าไม่พึงปรารถนาบุตรจะพึงปรารถนาสหายแต่ที่ไหน ศัพท์ว่านะเป็นคำปฏิเสธในคำว่าบุตร บุตรมีสี่จำพวกคือบุตรที่เกิดแต่ตนหนึ่ง บุตรที่เกิดในเขตหนึ่ง บุตรที่เขาให้หนึ่ง บุตรที่อยู่ในสำนักหนึ่ง การไปสบายการมาสบายการไปและการมาสบายการนั่งสบายการนอนสบายการพูดสบายการเจรจาสบายการปราศัยสบายกับบุคคลเหล่าใด บุคคลเหล่านั้นท่านกล่าวว่า สหายในคำว่าสหาย คำว่าไม่พึงปรารถนาบุตรจะพึงปรารถนาสหายแต่ที่ไหนความว่าไม่พึงปรารถนาไม่พึงยินดีไม่พึงรักใคร่ไม่พึงชอบใจบุตร จักปรารถนายินดีรักใคร่ชอบใจ คนที่มีไมตรีกัน มิตรที่เห็นกันมามิตรที่คบกันมาหรือสหายแต่ที่ไหน เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าไม่พึงปรารถนาบุตรจะพึงปรารถนาสหายแต่ที่ไหน